สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการพ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย เนื้อข้าวสุกผสมกับ ผงปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน จึงทำให้เราดูหนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับ องค์นี้ ดูออกจะ สีเหมือนสีไข่นกกระทา ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ สีนกกระทานะครับ สีไข่นกกระทา สีลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเห็นสีไข่นกกระทานะครับ ส่วนเราเห็นแป้งขาวๆนี้เป็นผงแป้งโรยพิมพ์นะครับเพื่อนๆ ผงแป้งโรยพิมพ์ แต่ที่เราไม่เห็นรอยปิแยก รอยแตกรากผักชี รอยยุบย่นของเนื้อผิวพระ ผงปูนเปลือกหอยเนี่ย ถ้าหากว่าเข้ากับผง ที่เป็นแป้งข้าวสุกเนี่ย เขาจะก่อตัว ติดกันหนึกนุ่มแน่นแกร่งนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นพระสมเด็จวัดระฆังที่มี แป้งข้าวสุก แล้วจะมามีรอยปริแยกแตกจะเห็นได้น้อยนะครับ เพราะว่าแป้งข้าวสุกนี่เขาจะเหนียว เหนียวหนึกนุ่มนะครับ เมื่อมาผสมกับ ผงปูนเปลือกหอย ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิทิเจ ผงตรีนิสิงเหเนี่ย เขาจะทำให้เนื้อพระเนี้ย เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หนึกนุ่มแน่นแกร่งติดกัน เห็นได้ชัดนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับนี่ สวยงามนะครับ สีเขียวอ่อนๆ คลาสสิกนะครับ ดูแล้วฉ่ำ ดูแล้วนุ่มนะครับเพื่อนๆ เรามองด้านหน้าเนี่ยเห็นหูรำไรทั้งสองข้างนะครับ หรือมองไม่เห็นหูเลย แต่ถ้ามองด้านข้างเห็นหูชัดถูกต้องไหมครับเนี่ย เราเห็นลำหูชัดเลยนะครับเพื่อนๆทั้งสองข้าง แปลกดีไหมครับเนี่ย ยาวจดที่บาท นะครับ ยาวจดที่บาท แต่ถ้ามองด้านหน้าอย่างเงี้ยเห็นรำไร หรือไม่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้ามองด้านข้างเงี้ยเห็นชัดนะครับ เห็นหูยาวจดที่ไหล่นะครับ เกศนี้สะบัดพริ้ว คลาสสิกมากเลยนะครับเกศเนี่ย สะบัดพริ้วพาดผ่านซุ้มระฆังไปเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ พาดผ่านซุ้มระฆังไป เราจะเห็นหมอกขาวๆเนี่ยเป็น ลักษณะคาบผงแป้งโรยพิมพ์นะครับ หน้านี้เป็นเมล็ดพริกไทยเลยนะครับเพื่อนๆนี่คางแหลมเลยนะครับหน้าแหลมอย่างที่เราคุ้นเคยเรียกกันนะครับนี่ หน้าแหลมคางแหลมเลยนะครับนี่ เหมือนหัวตั๊กแตนครูบาอาจารย์ท่านก็พาเรียกอย่างนั้นบางท่านนะครับ แล้วก็เราเห็นเส้นนี่ครับเส้นบังคับพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกเส้นวาสนาก็อยู่ที่เราเรียกนะครับ ได้ทั้งสอง แบบ เส้นขอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์อย่างเงี้ยสองแบบเนี้ยได้ทั้งสองแบบจะเรียก เส้นขอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์บางท่านก็เรียกว่าเส้นวาสนานะครับเพื่อนๆ แปลกไหมครับยังไม่พอนะครับ บางอาจารย์ท่านเรียกว่า ซุ้มประตูแก้วอันนี้พ่อใหญ่มหาถามว่าเห็นด้วยไหม เห็นด้วยนะครับ เส้นซุ้มประตูแก้วเนี่ยเพราะท่านบอกว่าเนี่ย พิมพ์พระประธาน เปรียบเสมือนพุทธปฏิมาเป็น พระประธานในพระอุโบสถถูกต้องไหมครับ เมื่อ พระอุโบสถเนี่ยเขาจะมีกำแพงแก้วนะครับจะมีเขต ใบเสมาทั้งสี่ทิศนะครับบ่งบอกถึงเขต พันธสีมา เป็นเขตทำสังฆกรรม กิจกรรมของพระสงฆ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นต้องมีประตูแก้วก่อนที่จะเข้าไปพระอุโบสถโบราณท่านจึงนำมานะครับนำมาเป็น ประตูแก้วเห็นไหมครับ หลวงปู่ท่านมองให้เราเห็นปริศนาธรรมอย่างซุ้มระฆังเนี่ย บ่งบอกถึง พระธรรมคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ดังไปทั้งสามภพนรก มนุษย์แล้วก็สวรรค์เห็นไหมครับเนี่ย เวลาพระท่าน ให้สัญญาณระฆังเนี่ยเป็นเครื่องหมายเวลา ถึงเวลาต้องมาทำความดีไหว้พระสวดมนต์กันแล้วอย่างนี้นะครับ เป็นปริศนาธรรม แล้วก็เนี่ยเป็นพระประธานในพระอุโบสถแล้วท่านก็ยังบอกเราให้รู้ให้เห็นด้วย นะครับนี่ เป็นพระประธานนั่งสง่างามในพระอุโบสถแล้ว ยังเป็นปริศนาธรรมให้เราเห็นให้เรารู้นั่งยังไง เนี่ยเห็นไหมครับศีลสมาธิปัญญาสามกีบสามขั้น นะครับศีลสมาธิปัญญา ศีลก็ บ่งบอกถึง ปกติ นะครับศีลแปลว่าปกติเราทำอาชีพอะไรเราเป็นอะไรแล้วก็ทำอย่างนั้นให้ดี สมาธิมุ่งมั่นตั้งใจ ติกตรองพิจารณาปัญญาด้วยปัญญาของเราเองเห็นไหมครับ เนี่ย เรายังเห็นเส้นวาสนา ลำไรเห็นไหมครับเนี่ยใต้ฐานนี่ สวยงามนะครับดูเนื้อเหมือนผงแป้งโรยพิมพ์เลยนะครับเพื่อนๆเราดูเนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง เม็ดแดงมีกูแล้วมึงไม่จน ขณะเดียวกันเราเห็นเม็ดข้าวสารเป็นเม็ดๆนะครับเพื่อนที่พระยมหาชีนะครับเนี่ย นี่คือเม็ดข้าวสารนะครับเนี่ยเหมือนเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ยเม็ดข้าวสารขุ่นๆมัวๆเนี่ยคือเม็ดข้าวสารทั้งนั้นเลยนะครับ เนื้อก้อนเม็ดข้าวสารทั้งนั้นเลย นี่คือ เศษอิฐแดงพระซุ้มกอกำแพงมีกูแล้วมึงไม่จนนะครับเนี่ย องค์หนึ่งก็มีสัก 4-5 เม็ดกำลังพอดีนะครับเพื่อนๆรวมหมดเนี่ย ท่านให้เราจงมีสติในการมอง มีธาตุทั้งสี่คือธาตุดินนี่แหละครับธาตุดิน ดังได้กล่าวมานี่คือธาตุดินธาตุน้ำก็ น้ำมันตังอิ้วน้ำมันมะกอกยางจิกยางลังยางนา ยางชันเรือ ยางลักดำยางชาติแดงเนี่ยเป็น ธาตุ น้ำธาตุลม ธาตุลมก็คือทุกอย่างที่ปริแยกทุกอย่างที่แตกออกมาเนี่ย ท่านเรียกว่าธาตุลมนะครับเนี่ยธาตุลม ทำให้ทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงดูมีน้ำมีนวลพองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือธาตุลมธาตุไฟ เห็นไหมครับธาตุไฟนี้สำคัญ ธาตุไฟนี้ทำให้เนื้อพระทำให้ผิวพระ เป็นไปตามกาลเวลาเหมือนตัวเรานี่นะครับเราก็มีธาตุทั้งสี่ หนังเนื้อกระดูกเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำก็คือนะครับเลือดน้ำหนองน้ำมูกน้ำตา ธาตุลมลมหายใจของเรา ธาตุไฟก็นี่แหละครับทำให้เรา ย่อยอาหารทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยการย่อย บุบสลายไปของอาหารกากอาหารที่เรากินเข้าไป ถ้าเรากินเข้าไปไม่ออกมาเนี่ยก็คือไม่ย่อยก็ลำบากนะครับเนี่ย ตัวเราก็มีธาตุทั้งสี่ พระสมเด็จท่านก็มีธาตุทั้งสี่ โบราณท่านว่าเรามีพระสมเด็จที่คอเหมือนเรา มีจานดาวเทียมเลยนะครับ ดูดซับพลังงานสิ่งดีๆเข้าหาตัวเรา ขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆทีนี้เมื่อเราดูลักษณะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณอย่างนี้เรามาดูซุ้มระฆังเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ ซุ้มระฆังนี่โยสวยงามนะครับนี่ มีลักษณะการเอียงมาทางด้านขวาเราซ้ายของพระเล็กน้อยนะครับ แต่การโยที่ขอบนะครับเพื่อนๆที่มุมขอบเนี่ย การโยนี่โยอย่างนัยสำคัญนะครับนี่ให้เราเห็น ลักษณะการโยของขอบ ระฆังเนี่ยเหมือน พิมพ์ลงพุทธเลยนะครับการโยเนี่ยการโยตรงสันขอบ พระสมเด็จโยอย่างสวยงามนะครับ ขณะเดียวกันเราดูนะครับนี่เราดูมีเม็ดขาวเม็ดแดงผุดขึ้น ตามองค์พระนี่งดงามจริงๆนะครับอย่างนี้ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับเพื่อนๆเป็นยังไง องค์นี้เป็นปูน เปลือกหอยก็จริงแต่ว่าเนื้อหามวลสารหลักที่เพิ่มเข้ามาคือ แป้งข้าวสุกนะครับเพื่อนๆเนี่ย บางครั้งเราก็เรียกว่าแป้งข้าวสุกบางครั้งก็เรียกว่ามวลสารที่เป็นข้าวสุกความหมายอันเดียวกันนะครับที่เจ้าพระคุณท่านฉัน อันไหนที่มันอร่อย คำไหนที่อร่อยเจ้าพระคุณก็เหลือไว้สักบางส่วนพอเป็นน้ำเชื้อ ได้นะครับนี่ เราดูด้านบนนะครับดูลักษณะเนื้อพระนี่ โยแล้วหดไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย ดูบนแล้วก็มาดูด้าน ล่างกันเป็นไงครับด้านล่างนี่ เห็นไหมครับ ดูลักษณะเนื้อพระเนี่ย โยแล้วหดไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามไหมครับนี่ลักษณะอย่างเงี้ย คือไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะครับคือทุกอย่าง เหมือนเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น170 ปีนะครับนี่ เรายังเห็นเป็นเม็ดข้าวสารนะครับคล้ายกับหัวเม็ดข้าวสารนะครับนี่ แกล่งเป็นหินไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างเป็นไงครับเพื่อนๆ การปริแยกการแตกออกของเนื้อด้านข้างนี่คลาสสิกสวยงามนะครับนี่ ลักษณะเนื้อหาของพระนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย เราเห็นเนื้อหามวลสารด้านใน ชัดเจนนะครับ ดูอีกข้างนะครับ เราดูทุกข้าง เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย นี่คือลักษณะการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังแน่นอนเห็นรู้การปาดนะครับ แล้วก็มีลักษณะเนื้อนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ แล้วก็มาดูด้านหลังกัน ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับเนี่ยหลุมเนี้ย เป็นหลุมที่พ่อใหญ่มหาพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเนี่ย นานแล้วครับหลายปีแล้วพ่อใหญ่มหาเอาน้ำขมิ้นลงตรงนี้นะเจาะเลยนะครับเจาะรูเลย นะครับพอท่านเม็ดท่านหลุดออกเป็นหลุมนิดๆพ่อใหญ่มหาสกิดเจาะรูแล้วก็เอาขมิ้นลง ปรากฏว่าออกมาเหลืองนะครับ แล้วออกมาเหลืองไม่นานนะครับเกิดเชื้อราขึ้นในด้านในนะครับเพื่อนๆคือเขาสึกหรอ เนี่ยทำไม มวลสารที่เป็นเนื้อข้าวสุกเนี่ยเขาจะมีเชื้อราดำค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแป้งข้าวสุกเขาก็แป้งข้าวก็มีเชื้อราอยู่แล้วนะครับ เราเอาข้าวแห้งไปตากไว้เนี่ยนานๆเนี่ยมัน อับชื้นเนี่ย ข้าวแห้งที่เราตาก จะออกเชื้อราขึ้นดอกเชื้อราขึ้นนะครับเพื่อนๆ สีแดงอมชมพูแดงนิดๆเลยนะครับ นานเข้ารานั้นก็จะกลายเป็นสีดำ นะครับ เหมือนเรากินข้าวโพดนะครับเพื่อนๆเรากินข้าวโพดเราโยนแกนข้าวโพดทิ้งไม่นานนะครับ แกนข้าวโพดก็จะขึ้นเชื้อราเห็นไหมครับ เชื้อราออกสีขาวอมแดงต่อไปก็จะสีดำติดแกนข้าวโพดเลยนี่เหมือนกันนะครับเนี่ย เราเห็นดำๆเนี่ยคือเป็นลักษณะเชื้อรา อย่างรูเนี่ย เมื่อน้ำขมิ้นหลุดไปไม่นานเขาเกิดเชื้อราขึ้นในหลุมนี้นะครับเพื่อนๆแปลกมากเลยนะครับ ดูด้านหลังเขาก็ไม่เป็นคมนะครับดูมนทื่อนะครับนี่ ลักษณะเนื้อเขาก็เป็นเนื้อที่บอบช้ำนะครับเพื่อนๆดูเนื้อบอบช้ำนะครับ เป็นลักษณะเนื้อที่บอบช้ำ ครูบาอาจารย์บางท่านก็พาเรียกว่าเนื้อเน่านะครับเหมือนลักษณะก้อนเนื้อเน่านี่ แต่ดูเนื้อผ้าในพุนนะครับเพื่อนๆนี่ รูพุนเลยนะครับร่างกายพระเนี่ยองค์เนี่ยพุนเลยนะครับ ไม่มีตรงไหนเรียบตึงนะครับนี่พุนหมดไปทั้งล่างเลยนะครับเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับองค์นี้ คลาสสิกนะครับคลาสสิกมาก เพื่อนๆดูสิครับ ดูความงาม สวยงามนะครับ แล้วก็เห็นเป็นคราบนะครับ เห็นเป็นคราบ แป้งข้าวสุกนะครับ หรือว่าก้อนข้าวเกล็ดข้าวเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ดูแล้วคลาสสิกมากๆนะครับองค์นี้ ดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ เราเห็นเป็น คราบผงแป้งโรยพิมพ์ ดูจับนี่หนึกนุ่มแน่นนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะเนี่ยเป็นคมฝาเลยนะครับเพื่อนๆแปลกมหัศจรรย์ไหมครับเนี่ย เป็นคมฝานะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะเส้นลำไรขึ้นตรงนี้นะครับนี่ พิมพ์พระประธานนี่ ดูเป็นคมฝานะครับนี่เพื่อนๆดูสิครับ เนื้อนี่ลดลั่นกันลงมาด้านล่างข้างบนก็เนื้อลดลั่นกันขึ้นไปดูลักษณะเป็นคมฝานแบบโบราณนะครับ ดูเนื้อนี่ เป็นลักษณะ คราบผงแป้งโรยพิมพ์อย่างนี้พ่อใหญ่มหาเชื่อว่าท่านจะต้องมี แร่เหล็กนะครับ เหล็กน้ำพีเหล็กไหลไพดำเพชรหน้าทั่ง หรือเหล็กไหลข้าวตอกพระร่วงนี่ต้องมีแน่นอนนะครับ ไม่มากก็น้อย เราลองพิสูจน์อาราธนาท่านลองดูนะครับด้วยความเคารพนะครับน้ำขมิ้นก็ทดลอง จานดาวเทียม ที่เป็นแม่เหล็กแรงสูงแล้วก็ทดลองนะครับกล้อง 1000x เจาะเนื้อหามวลสารพิสูจน์ก็ทดลอง พ่อใหญ่มหาทดลองทุกอย่างนะครับเราศรัทธาเราก็ต้องมีปัญญาในการประกอบนะครับเพื่อนๆไม่แปลกนะครับ เรามีศรัทธาก็จริงเรามีศรัทธาในครูบาอาจารย์ท่านใดองค์ใดเราก็มี ปัญญา เรียกว่าเรามีศีลสมาธิปัญญาเรียกว่า มักมีองค์8เลยนะครับ มักมีองค์8ทุกอย่าง เราพร้อม มักมีองค์8เราครบสมบูรณ์ พร้อมด้วยหลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเราก็พร้อม ในการพิสูจน์นะครับตามความเป็นจริง ดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับเรามาศึกษาร่วมกันนะครับนี่ ครับไม่มีครับด้านหน้า อาจจะไม่เจอเรามาดูด้านหลังนะครับ ไม่ว่าที่ใดที่หนึ่ง ส่วนใดส่วนหนึ่งถ้าพ่อใหญ่มหามั่นใจว่ามีต้องมีนะครับ เพราะคนโบราณ เขาไม่เหมือนคนสมัยนี้แต่คนสมัยนี้จิตใจมันระโมบโลภมากนะครับ คิดอะไรเห็นอะไรนี่กะว่าจะเป็นเงินเป็นทองหมด วัฒนธรรมความเชื่อเศรษฐกิจสังคมในคนสมัยก่อนเขาไม่เหมือนปัจจุบันนี้ จิตใจเขาจึงสะอาดบริสุทธิ์นะครับ เขาทำอะไรมามักมีปริศนาธรรมแฝงอยู่ ลองด้วยความเคารพนะครับเราลองสัมผัสท่านดูอีกนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่แสดงว่า แร่เหล็ก เหล็กน้ำพีเหล็กไหลไฟดำเพชรหน้าทั่ง ข้าวตอกพระร่วง หรือเหล็กไหลไฟดำอยู่ด้านหลังนะครับ เล็กเท่ากับปลายเข็มนี่ก็ติดนะครับเพื่อนๆอีกรอบนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ ดูอีกรอบนะครับ ดูอีกรอบนะครับ ครบ3รอบ มีแต่อ่อนนะครับเพื่อนๆถือว่าอ่อนก็โอเคครับ เราจะได้สบายใจในการเก็บสะสมนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ